จอดนิ่งๆ ผู้หญิงจะลง โอ้ มาหาเห็ดกะ มาหาเห็ดกะขี่รถเลาะอยู่แล้วเนี่ย พากันขี่รถเลาะอยู่ค่ะ ขี่รถเลาะอยู่ค่ะ <laughs> คนหาเห็ด เห็ดอันนั้น อย่างก็ คนหลายกว่าเห็ด แสดงว่าหม่องนี้หั้นเห็ดออกได้นี่ มีแต่ฮอยสะเลย ฮอยเขี่ยหลายๆ ฮอยสะพุ้นนะ เขาเจ้าเอาเมือแล้ว เขาเจ้ามาแต่เช้า เขาเจ้าเอาเมือบ่แล้ว มาสาย เขาเจ้าเอาเมือแล้วจั่งมาหั้นนะ มันก็เลยได้ขี้เก่าเพิ่น ฮะ มีขี้เก่า ขี้เก่า สิได้แกงอยู่บ่ ปลาเก่า แสดงว่าหม่องนี้ออกขนาดใด เขาเจ้าสะขนาดใด ฮะ เอ๊ะ ข้ามแล้วบ่ ข้ามถนน พอได้บ่ทางนั้น ใส่หม่องน้ำ ว่าหม่องน้ำมีน้ำติ หม่องนี้บ่มีน้ำ มาข้ามหม่องนี้จะบ่มีน้ำมาซั่น หม่องนี้น้ำมันสิตื้น ไม่มีน้ำหม่องนี้ น้ำมันลึก ข้ามได้ ดอนนี้ก็เอาอีกบ่ เขาเจ้าสะฮะ แล้วแต่ดวงติ ดวงใครดีติ เสี่ยงดวงว่าซั่น ปานซื้อหวยแล้วเนาะ เสี่ยงดวง ผู้ใดก็ได้ ผู้ถืกก็ถืก ยัง เห็ดหน้ามองๆ ค่ะบ่ เห็ดสีขาว เห็ดหยัง
เห็ดถ่าน
บ่ ป่านี้ยังไม่มีสักดอก ยังไม่มีสักดอกเลยป่านี้ มีแต่ป่า ป่า พาเลาะป่า เลาะป่าเลาะโคก ป่า ป่า มีแต่ป่า มันย่างมาเมื่อกี้นี่ติ เห็ดหยังอันนี้ เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากว่ะ เห็ดน้ำหมาก ใบตองติด โอ้ พอได้อยู่ว่าซั่น แสดงว่าทางนั้นมีเห็ดบ่ พอได้อยู่ว่าซั่น <laughs> แล้วแต่ดวง แล้วแต่ตาดี ตาดี ตาดีก็เห็นเห็ด อันนี้เด้เห็ดหยังอันนี้ เห็ดหยังตัวนี้ เห็ดอะไร อันนี้เห็ดหยังอันนี้ เห็ดหยังก็เก็บใส่กะต่าเลยติ จักเห็ดหยัง บ่รู้ เป็นไงบัดนี้ โอ้ ต้นหมากนี่ ต้นมะขามป้อมบ่นี่ ขามป้อมไหมต้นนี้ คงจะใช่ คงสิแม่น ต้นมะขามป้อม เห็ดก็หลายอยู่ คนก็หลาย <laughs> เห็ดก็หลาย คนก็หลาย ไปเอามา คนสิหลายกว่าเห็ด <laughs> คนจะหลายกว่าเห็ดแล้ว บ่ได้บ่
เอาขึ้นไปมันเห็นนั่นมันจะใช่บ้านเพิ่น
หาก็มานี่บ่ หรือได ของเขามาบ่ หั่นคือได้ละซั่น ของเขามาคือได้ซะ แสดงว่าตาดี ดวงดี อันนี้เลาะเมื่อยเลาะได้นี่ ดอนนี่บ่ ดอนนี่บ่เขาเจ้าลงหา มีคู่ดอนติ เห็ดมันจะออกไปทั่วบ่ เขาเจ้าการ โอ้ แม่น เขาเจ้าการว่าซั่น เขาเจ้ามาการเอา มันก็เลยไม่ทันติ เขาเจ้าออกเมือแล้ว จั่งได้เข้ามา
เอิ้น อย่าได้ อย่าให้หาอีกนะ รุ่นนั้นก็จะเมื่อยเด้
อย่าให้หากันได้ติ อย่าหลง อย่าหลงทาง อย่าหลงป่านะติ เดี๋ยวหน่อยหลงหมู่เลยนี่ หมู่นั้นกำลังเข้ามา เมื่อวานนี่เขาเจ้าเอาหลายเลย สันโพสต์ลงเลยสัน มื้อนี้มา อันนี้หมากหยัง ต้นหยัง ต้นหยัง หมากอิงอากับบ่แม่น จักต้นหยัง ต้นหยัง นี่ต้นอะไรไม่รู้ มันอยู่ในป่า ดอกสวยนะนี่ เออ ต้นอะไร นี่ โอ้ เม็ดมันก็มี เดี๋ยวเอาเม็ดมันก่อนนะ เอาเม็ดมัน โอ้ เดี๋ยวดูทดสอบ เออ เม็ดมันมี เป็นต้นหยัง ดอกไม้ป่า ดอกไม้ป่า อันนี้ก็ดอกไม้ป่า ตาดีก็ได้ ตาร้ายเสีย ตาดีก็เห็น <laughs> ตาดีก็ได้ อันนี้ก็ดอกไม้ป่า เอาเฮ็ดหยัง
เห็ด
จะมาโดนแล้ว
แต่เช้าพู้นแหละ
ติทางใต้เฮ็ดหยัง
คือกันนี่แหละ ปกไว้ซื่อ
บ่
เออ
โอ้ย ได้เห็ดเนาะเจ้า
ได้อยู่ ได้บ่หลาย
<laughs> ได้บ่หลายเฮ็ดหยังอันนี้
ว่าเห็ดกอบ่เห็ดกอเห็ดหยังมีหลายเห็ดจักเห็ดหยังแน่ข้อยก็บ่ฮู้คือกัน
ข้อยก็บ่จักได้เฮ็ดอันนี้ข้อยบ่ได้เอานะเฮ็ดอันนี้
เห็ดข่าบ่
นี่นะเฮ็ดนะนี่นะบ่ได้เอา
เห็ดข่า
เนี่ย
จักแล้วข้อยเก็บไปมั่วแล้วข้อยบ่ฮู้
ข้อยก็บ่จักข้อยก็บ่ได้เก็บเด้อข้อยก็ย่างผ่านไปโอเคโอเคโอเค
ครับ
เลยบ่มีเห็ดก็ออกมาทางนอกแล้วเนาะย่างเลาะมันจักบ่ายละบ่ายโมงแล้วบ่มองหาเห็ดพุ่นล่ะขนาดเลยมองหาเห็ดประมาณนี้แหละค่ะอันนี้เห็ดหยังเห็ดอะไรจะเห็ดหยังบ่จักอันนี้จะเห็ดหยังอันนี้เห็ดอะไรเห็ดอะไรก็ไม่รู้เก็บไปเบิ่งนี่จะเห็ดหยังไม่ทราบเห็ดอะไรก็ไม่ทราบเห็ดจ้าเห็ดเห็ดอยู่ไหนเห็ดโผล่ขึ้นมาด้วยเห็ดมันมาแล้วแต่ดวงเลยแล้วแต่อันตาดีตาดีก็ได้ตาร้ายก็เสียไม่เห็นเห็ดเห็ดเอ้ยเห็ดไม่ได้ชมเพิ่นกับส่งสีพากันเมื่อแล้วล่ะมันบ่ายแล้วเด้บ่ายกว่าละวันนี้ก็สิได้พอแค่นี้ก่อนนะคะขอจบคลิปพอแค่นี้ก่อนนะคะติดตามคลิปต่อไปได้จ้าขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชมโชคดีจะเป็นของท่านนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะวันนี้ก็จะออกไปเศร้าเมื่อยละคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีจ้า